Sportbar Preview รู้ก่อนเกมกับผมทศพลรัตนะครับ พาคุณผู้ชมไปที่เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับบิ๊กแมตช์ประจำนัดกลางสัปดาห์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเชลซีครับสองทีมที่มีอันดับติดกันนะครับใครชนะเป็นสามคะแนนเป็นแต้มใหญ่เลยแหละครับไปดูความพร้อมทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์แน่นอนว่ายังไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับที่เป็นปัญหาปวดหัวของโจเซ่มูรินโญ่ว่าเมื่อไม่มีแฮร์รี่เคนแล้วทีมของเขาจะเดินต่อไปอย่างไรจะทำผลงานได้ดีหรือไม่นะครับแต่มีข่าวดีข่าวดีหนึ่งครับนั่นคือได้ตองกิเอนดอมเบเล่ครับมิดฟิลด์คนเก่งกลับมาช่วยทีมแล้วในเกมนัดนี้นะครับแต่แน่นอนแล้วครับว่าเกมรุกเมื่อไม่มีแฮร์รี่เคนเองภาระหนักตกอยู่ที่ซองเฮิงมินครับ ขณะที่เชลซีนะครับเชลซีของโทมัสทูเคิลสองเกมนะผลงานดีมากๆนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งการครองบอลนั่นถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียววันนี้เจอบททดสอบหนักเลยครับเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์โทมัสทูเคิลเองก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยนะครับไม่มีเคิร์ตซูมาที่มีอาการบาดเจ็บทางฝั่งของแบ็กซ้ายครับก็น่าจะได้โอกาสของอลองโซที่ทำประตูได้ในเกมนัดที่แล้วได้ยึดตัวจริงอีกครั้งนะครับส่วนหน้าเป้านั้นเกมนี้คาดว่าจะเปลี่ยนนะครับโดยจะไม่ใช้ทามี่อับราฮัมและก็จะใช้โอลิเวียชิรูกลับมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเช่นเดิมนะครับไปดูผลงานที่ผ่านมาทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านนะครับก็แพ้มาสองนัดติดเลยนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลคาบ้านเลยครับแล้วก็นัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปนะครับขณะที่เชลซีเองสองนัดล่าสุดตั้งแต่เปลี่ยนโทมัสทูเคิลมาก็ไม่แพ้เลยนะครับเป็นการเสมอวูฟแฮมป์ตันหนึ่งเกมแล้วก็ชนะเบิร์นลี่ไปได้หนึ่งเกมนะครับ การเจอกันของทั้งสองทีมครับในช่วงครึ่งซีซั่นแรกนั้นกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์แต่ถ้าจะไปดูสถิติการเจอกันในฤดูกาลก่อนๆนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นก็จะบอกว่าเป็นเชลซีนะครับที่เป็นฝ่ายเก็บกินครับเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ทั้งหมดเลยนะครับในการเจอกันตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาครับทิ้งท้ายด้วยเกร็ดก่อนเกมนะครับเกมระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเชลซีครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นผลงานไม่ดีเลยนะครับในการเจอกับเชลซีโดยในการเจอกันเจ็ดนัดหลังสุดนะครับเป็นเชลซีที่เป็นฝ่ายเอาชนะได้แทบทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่าสเปอร์นั้นเป็นของแสลงของเชลซีก็ว่าได้เลยครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้นะครับการเจอกันในหกเกมล่าสุดทุกถ้วยทุกรายการนะครับสเปอร์อย่างมากเลยนะครับก็ยิงเชลซีได้แค่นัดละหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับส่วนเชลซีนั้นก็ถ้าเกิดว่านัดไหนชนะก็มีอย่างต่ำสองลูกเลยครับแต่ถ้านัดไหนเสมอก็ออกแนวเสมอศูนย์ต่อศูนย์ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้รู้ข้อมูลแบบนี้แล้วทำให้คุณไม่พลาดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเกมที่จะชมฟุตบอลให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับรู้ก่อนเกม Sportbar Preview กับผมทศพลรัตนะทางเพจของ Sportbar Team นะครับใครดูทางช่องทางไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกลับไปติดตาม Sport Bar ของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะครับรวมไปถึงใน TikTok ก็มีให้ดูแล้วนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ